ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็ลุงน้อยก็ได้ ไฟนะ ไฟ10 ล้อ นี่นะ เด็กที่ว่าขับ10 ล้ออยู่ใต้บ้านลุงน้อยนะ คือก็ถอดออก เขาก็ เอามาให้ลุงน้อยลุงน้อยก็เลยว่าจะติด 110นะย้อนแสงนะทุกคนนะจะย้อนแสงหน่อย ติด110ติดให้110นะ คือ110ลุงน้อยถอดตอนแรกเขามีอยู่ดวงนะ จะติดอยู่เนี่ยที่บางโคลนนะ ย้อนแสงนะทุกคนนะ ที่บางโคลน ฝั่งละดวง เนี่ย เดี๋ยวต้องเจาะรูก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวเจาะรูที่บางโคลนก่อน แล้วก็จะติดแล้วก็จะถ่าย FC ดูเรื่อยๆนะ ติดที่ RT 110 2ดวง แล้วก็เหลืออีก5ดวงนะ นี่นะมีอย่างนี้อีกลุงน้อยก็ว่าจะติด นี่นะจะติด ย้อนแสงนะทุกคนนะมืดหน่อย จะติดเทเลอร์นะเป็นไฟราวบน ตอนแรก110มีตรงนี้นะเนี่ย ตรงนี้ดวงเลยลุงน้อยถอดเอามาใส่ นี่นะใส่ ZT ใส่ ZT 2ดวงนะใส่ปากดวงใส่เหมือนแมกนัมนะ ครับเดี๋ยวลุงน้อยเจาะรูกันนะ เดี๋ยวนั้นก็จะถ่ายดูเรื่อยๆ ถ่ายวิธีต่อให้ดูด้วยทุกคนมี FC ขอเข้ามาว่า ต่อไฟให้ดูหน่อย ครับก็ลุงน้อยก็เจาะ ใส่น็อตเบอร์14นะเนี่ย ใส่เรียบร้อยแล้วแน่นเจาะที่บางโคนเลยนะตัวนี้ยังไม่ได้อัดนะทุกคนนะเนี่ยตัวนี้ยัง ปรับสูงต่ำ ตัวนี้นะ ก็เป็นไฟสีข้างนะทุกคนนะเนี่ย เป็นไฟสีเขียวเดี๋ยวเวลานั้น เดินสายเสร็จ มืดๆเดี๋ยวลุงน้อยก็จะลองติด ให้ดูนะ ย้อนแสงทุกคนแสงมาทางนี้ ไม่มีร่มทำนะเลยต้องทำย้อนแสง เดี๋ยวเวลาเดินสายก็จะต่อให้ดูเดี๋ยวก็ลุงน้อยก็จะทำ สาลี่ต่อนะ เดี๋ยวทำที่สาลี่ต่อแล้วก็จะเดินสาย ทีเดียวเลย แล้วก็จะลองอีกทีก็ให้มันมืดสักหน่อยนะ ครับเนี่ยนะลุงน้อยก็ปอกเลยนะนี่เส้นดำ เส้นดำเดี๋ยวลุงน้อยก็จะนี่นะ นี่จะเอาเข้ากับเส้นดำเลยนะต่อเข้าไป ส่วนสองเส้นนี่ก็เป็นไฟทั้งคู่นะ สีเหลืองก็สีเขียวเนี่ย มันเป็นไฟทั้งคู่แล้วก็ต่อ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะทุกคนนะ นี่นะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ดำก็เข้าดำอันนี้แดงก็เป็นไฟเลยนะ ต่อลุงน้อยก็จะต่อเดินอ้อมมาใต้นี้แล้วมาวนเข้านี้นะ ช่วงนี้ลุงน้อยตัดสายออกหมดเลยนะช่วงสวิตช์ไฟข้างหลัง ตัดแล้วเนี่ย เอาเส้นที่ออกมาจากไดเลยนะเนี่ย สีเหลืองนี่นะลุงน้อยเอามาโผล่ตรงนี้เลย แต่นี่เป็นไฟนะทุกคนนะออกมาจาก เนี่ย พัดลมอะ ออกจากพัดลมเลยเส้นเนี้ย โดมาเลยเป็นไฟลุงน้อยออกมาเส้นเดียวนะ ส่วนเส้นนี้เป็นไฟหน้า ไฟหน้าขาดไปไส้เหลือไส้เดียวนะ แล้วก็สายดินลุงน้อยก็จะเกาะตรงไหนก็ได้นะเนี่ย มัดก็ ตัวเครื่องเนี่ยน็อตที่เครื่องเนี่ยเดี๋ยวลุงน้อยจะเลือกเกาะแถวๆนี้เนี่ย เป็นสายดิน แล้วก็สีเหลืองนี่เป็นสายไฟเดี๋ยวลุงน้อยก็จะต่อนะเนี่ย เดี๋ยวลุงน้อยก็จะลองไฟให้ดูนะ ย้อนแสงนะทุกคนเนี่ย อันนี้เขาก็จะออกสีเขียวๆนะแต่ก็ย้อนแสง เอาแสง ย้อนเข้ามาทางโน้นนะ ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวลุงน้อยต่อ จะต่ออันนี้รวมกันเลยนะเนี่ย สองเส้นเนี่ยคือว่าเขามีสองชั้นนะเนี่ยหัวไฟมีชั้นใน เนี่ยชั้นในแล้วก็ชั้นนอก ลุงน้อยก็จะต่อรวมไปเลยอันนี้นะ เป็น ให้ติดพร้อมกันทั้งคู่ อันนู้นก็เหมือนกันเนี่ยนะ ชุดนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยชุดนี้เหมือนกันชุดนี้ก็จะมีสามเส้น
เดี๋ยวดูก่อน
เนี่ย มีสีดำ สีเขียวสีเหลืองเขียวกับเหลืองลุงน้อยก็จะรวมกันเหมือนกัน ลุงน้อยก็เชื่อมเสร็จแล้วนะตรงนี้นะ ใส่แหวนเพื่อจะนี่นะเขาจะมีนี่ลุงน้อยก็จะใส่ไปอย่างนี้นะประมาณ เนี่ยนะเดี๋ยวก็จะติด ย้อนแสงทุกคนเนี่ย เดี๋ยวใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือลุงน้อยตอน ต่อสายเสร็จก็จะลองไฟให้ดูอีกทีย้อนแสง ครับก็เนี่ยนะลุงน้อยก็ เดินสายมาเรียบร้อยแล้วนี่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวลุงน้อยติดกับตัวเครื่องนะอันนี้จะเป็นลบ เส้นลบนะ แล้วอีกอันก็เส้นบวกกับลุงน้อยก็พันอย่างนี้นะ ต่อเข้าสองเส้นคู่เลยเอาไว้สำหรับเสียบเดี๋ยวจะเอา เทปนะพันไว้ นี่ก็พันไว้จะโตเลยนะ ก็ไล่สายมาอันไหนลบ สีดำ ลบแล้วก็เข้ากับโค้งได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวลุงน้อยขัน นะ ก็ไม่รู้นะว่าจะแจ่มหรือเปล่า ข้างงูจะเป็นออกสีเขียวนะทุกคนนะเดี๋ยวลองยังไงก็ ใส่ต้องลองตอนมืดอีกทีนึงจะรู้นะว่าแจ่มไม่แจ่มเดี๋ยวลุงน้อยลองก่อนว่าติดไม่ติดนะ เดี๋ยวลุงน้อยใส่สายแล้วลองเสียบแล้วลองติดเครื่องดูว่าลองว่าเขาติดหรือไม่ติดนะหัวเขาจะขาดหรือเปล่า ก็ติดนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะลุงน้อยลองต่อ อันนี้ก็เป็นดินนะต่อเข้าดินอันนี้ก็เสียบแต่ลุงน้อยว่าถ้าเกิดต่อกลับเส้นคือเขาจะไม่ติดเลยนะ ถ้าเอา ดินมาต่อกับไฟไฟไปต่อกับดินคือ แจ่มนะทุกคนนะ อันนี้ก็รอบเบานะ ครั้งนี้เขาเป็นสีนี้นะทุกคนนะเป็นสีเขียวนะ ครับเดี๋ยวกลางคืนก็ให้มืดหน่อยเดี๋ยวลุงน้อยจะลองติด ให้ดูทีนะ อันนี้เขาก็จะประมาณนี้ในรอบต่ำ อันนี้ไส้กลางดูแล้วจะหนักกว่านะ อันนอกจะแจ่มเลยนะรอบนอกก็จะแจ่มกว่าแล้วก็รอบในก็จะ ไม่ค่อยแจ่ม ชุดนู้นก็เหมือนกันนะ นี่นะ ชุดนี้ก็เหมือนกัน ลุงน้อยลองเช็คดูนะ ครับเดี๋ยวลุงน้อยต่อ บนสาลี่ต่อนะ เพราะเย็นแล้วเดี๋ยวจะไม่เสร็จเนาะ ครับก็ประมาณนี้นะติดนะทุกคนนะ ก็ลุงน้อยก็คิดว่าแจ่มนะ ครับคือต้องแก้ใหม่นะแก้ใหม่หมดเลยนี่พอลุงน้อยเชื่อมไป พอใส่ปุ๊บ หัวน็อตนี่นะ ขันไม่ได้ติดเหล็กทุกคนนะ ติดเหล็กนี่เลยต้องแก้ใหม่ตอนแรกลุงน้อยก็ลืมใส่หัวน็อตลองก่อนนะ คือลองรู้อย่างเดียวคือว่าเอาแหวนเชื่อมคิดว่าใส่ได้ติดเหล็กนะทุกคน จะเจาะก็เหล็กตัวนี้หนานะทุกคนนะเหล็กหนาเนี่ยนะ เดี๋ยว ดูอีกทีกันนะแต่ต้อง ตัดแหวนออก ไม่ก็จะแก้ใหม่นะเดี๋ยว เดี๋ยวลุงน้อยคิดก่อนว่าจะแก้ยังไงดีนะ ครับเดี๋ยวรอสักครู่ก่อน ครับก็ลุงน้อยก็ แก้ไขเรียบร้อยนะนี่นะลุงน้อยก็ลองต่อ ยังย้อนแสงนะทุกคนนะก็ได้ประมาณนี้นะ ลุงน้อยก็ เจียออกใหม่แล้วก็ใส่น็อตขันน็อตอะไรก็แต้มเลยนะ คือแต้ม มันก็จับตรงมั่งมันก็ไม่ตรงมั่ง อันนี้ก็จะแหงนหน่อยนะ เนี่ยก็ลุงน้อยก็ลองไฟแล้วก็ประมาณนี้นะตอนนี้ก็ยังไม่มืดเดี๋ยวให้มืดอีกหน่อยเดี๋ยว จะลองให้ดูอีกที ครับลุงน้อยพันพลาสเตปกันนะตอนนี้ยังไม่ได้พันพลาสเตปก็ไล่สายลุงน้อยก็ปอกอย่างนี้นะ ปอกคือปอกเป็นช่วงไล่ลุงน้อยไล่สายดินก่อน ไล่สายดินเสร็จ รู้ว่าเส้นไหนสายดินก็ต่อต่อต่อเข้าไปนะสายดินก็จะดำดำดำมาไล่ แล้วก็ไล่สายไฟอีกที ตอนไล่ก็ พ่วงเลยนะ พ่วงกับหม้อเลยคือเอาหม้อมาพ่วงคือเราจะได้รู้เลยว่าดิน แล้วก็ลองทีละดวงทีละดวง ครับเดี๋ยวรอให้มืดเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีนะ ครับแต่คันแมกนัมนี่ลุงน้อยก็ แรกเดินเนาะเดินก็ ยังไม่เข้าใจเนาะเดินเอาสายไว้บน เวลานั่นนะเวลา เบาเครื่องไว้อะจอดเบาเครื่องเขาจะสั่นนะสั่นเขาจะเขย่าเนี่ย บางคนเขาถลอกเลยนะสองข้างนะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงน้อยก็จะถอดนะเนี่ยกำลังถอดน็อตตัวนี้เราก็หยับเอาสายลงล่างดีกว่านะ เพราะคันใหม่นี่ คัน ZT นี่ลุงน้อยก็เอาสายสายนะเพื่อนนะสายไฟ อ้อมลงล่างนะเนี่ยดีกว่าเก็บสายดีกว่า เก็บสายไว้ล่างดีกว่า นี่นะ แล้วก็110ลุงน้อยก็เก็บสายลงล่างเหมือนกันเนี่ยนะ สายไว้ล่างแน่นอนกว่าทุกคนสายไว้ล่างสวยจะสวยกว่า ก็เย็นแล้วนะ6 โมงประมาณ6:30นะ เดี๋ยวลุงน้อยก็จะลองไฟดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงน้อยเดิน ขยับสายนู้นแป๊บเอาลงล่างเดี๋ยวกลับเอาหน้าไฟถอดหน้าไฟแล้วก็หมุนลงล่างนะทุกคน เดี๋ยวก็จะลองไฟให้ดู ว่าประมาณไหนนะ ครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ อันนี้ก็ เป็นรอบเบาของ ZT นะ ZT ก็ลุงน้อยก็ย้ายมาจาก110นะย้ายตรงนี้มาตอนแรกเขามีดวงโน้นอยู่แล้ว นี่นะแล้วก็ จะย้อนแสงหน่อยๆนะก็ยังไม่มืดดีนะทุกคนนะเนี่ย ไฟช่วงบนก็เป็นประมาณนี้นะ โอ้ตรงนี้ไม่ติดทุกคนนะน่าจะขาดเนาะ ลุงน้อยก็ไม่ได้สังเกตนะ ดวงนี้ไม่ติดหนึ่งดวงแล้วของลุงน้อยอ่ะ เดี๋ยวลุงน้อยต้องเช็คดูอีกทีนะ ที่ลุงน้อยต่อใหม่ก็ประมาณนี้นะ เนี่ย เดี๋ยว มาลอง110กันบ้างนะ เดี๋ยวลุงน้อยเอาคันใหญ่เข้าที่ก่อนทุกคน แล้วก็110ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะยัง ไม่มืด แต่ยังย้อนแสงอยู่นะ ก็คือได้ประมาณอย่างนี้ อันนี้คือไฟของ10ล้อนะ ลุงน้อยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไฟ24หรือไฟ12เป็นหม้อ2ลูกหรือลูกเดียวนะ แต่เขาก็ติด แต่แมกนัมยอมรับนะทุกคนนะไฟแจ่มมากแมกนัมอะ ย้อนแสงนะทุกคนนะเพราะยังไม่มืด ครับเดี๋ยวดูแมกนัมนะแมกนัมมันจะแจ่มมาก ของแมกนัมก็ติดข้างเดียวนะทุกคนต้องสายจะหลุด หรือจะขาดในตอนที่ลุงน้อยขยับ เอาสายลงล่างนะเพราะสายเขาตึงมากทุกคนนะ สายเขาตึงเป๊ะนะ ลุงน้อยขยับลงล่างเนี่ยสายตึง เดี๋ยวต้อง อาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะตอนนี้เย็นคงจะไม่ทันถอดเช็คตัวนี้ ทำไมสายขาดในก็ต้องหลุดขั้วไหนเนาะเพราะติด ดวงเดียวแต่แจ่มนะเนี่ยมองสว่างมากเลยส่องมองใน แจ่มมากไฟของแมกนัม ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ